มาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ตัดสินใจส่งผลการตรวจสอบ ดี แท็ก ให้กับตำรวจสอบสวนในเชิงลึกว่ามีสถานะเป็นนอมินีต่างด้าวหรือไม่ พร้อมกับคาดหวังว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเข้าใจถึงเหตุผลที่ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งให้ดำเนินคดีกับ ดี แท็ก ได้ นายบรรยงลิ้มประยูรวงศ์อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากล่าวว่าจากการปรึกษากับฝ่ายกฎหมายของกรมในการดำเนินการตรวจสอบบมจ Total Access Communication หรือว่า ดี แท็ก นั้นยืนยันชัดเจนว่าตามพรบการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างอิสระแต่ไม่ได้ให้อำนาจรัฐมนตรีในการออกคำสั่งหรือวินิจฉัยสิ่งที่ต่างจากงานของคณะทำงานแม้ว่ารัฐมนตรีจะใช้อำนาจตามมาตรา ยี่สิบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งอนุญาตให้รัฐมนตรีดูแลระดับนโยบาย ส่วนงานประจำและเรื่องพิเศษถ้าไม่มีกฎหมายกำหนดให้อำนาจไว้ก็ไม่สามารถสั่งการได้
ครับส่วนกรณีของนายสัญญาสถิรบุตรประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ระบุว่าถือว่าไม่ได้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นจึงไม่มีอำนาจหน้าที่ใดๆที่จะมาตรวจสอบการทำงานของพนักงานเจ้าหน้าที่หรือถ้าหากตรวจสอบก็สามารถที่จะไม่รับฟังก็ได้หรือว่าอาจจะรับฟังแต่ไม่ปฏิบัติก็ได้นะครับซึ่งในขณะที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองนั้นอยู่ในฝ่ายบริหารที่มีหน้าที่เพียงเชิญตัวแทนบริษัทเข้ามาให้ข้อมูลไม่ได้มีอำนาจกล่าวหาหรือสอบสวนใดๆ ดี แท็ก เพราะว่าหน้าที่ดังกล่าวนั้นเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนตามกระบวนการยุติธรรมที่จะเป็นผู้ชี้ขาดว่า ดี แท็ก นั้นมีสถานะเป็นบริษัทต่างด้าวหรือไม่เพราะฉะนั้นทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับจึงได้ตัดสินใจส่งผลการสอบสวนของคณะทำงานชุดที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้แต่งตั้งให้กับตำรวจสอบสวนกลางตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะไปดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงในเชิงลึกต่อไปนะครับ
นายบรรยงก็ย้ำนะคะว่าหากพนักงานสอบสวนดำเนินการสอบแล้วชี้ชัดได้ว่า ดี แท็ก มีสถานะเป็นบริษัทต่างด้าว กรมพร้อมประสานงานในการเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ดี แท็ก ในทันที โดยมีโทษถึงจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือปรับ หนึ่งแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลอาจสั่งให้บริษัทเลิกกิจการได้ ในทางกลับกันหากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าไปกล่าวโทษร้องทุกข์ต่อ ดี แท็ก เองอาจโดนฟ้องร้องฐานเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจโดยมิชอบมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ดังนั้นจึงเชื่อว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเข้าใจถึงเหตุผลในส่วนนี้ได้
อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ยังได้ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าทาง True หรือว่าจะเป็น ดี แท็ก เห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการดำเนินการในครั้งนี้ก็สามารถที่จะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับกรมได้โดยที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ยืนยันครับว่าได้มีการปฏิบัติหน้าที่ตามกรอบอำนาจที่กฎหมายให้ไว้และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่ ในขณะที่ผู้สื่อข่าวเองก็รายงานด้วยนะครับว่าหลังจากที่อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้แถลงข่าวเสร็จสิ้นก็มีข้าราชการในสังกัดเข้ามามอบดอกไม้เป็นกำลังใจเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์ตั้งนายบรรยงเป็นประธานมีข้อสรุปว่านิติบุคคลเจ็ดบริษัทที่ถือหุ้น ดีแท็ก มีเอกสารหลักฐานข้อเท็จจริงและพยานแวดล้อมที่สามารถสันนิษฐานได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นแทนต่างด้าวจำเป็นต้องส่งให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนต่อไปขณะที่ผลสอบชุดนายสัญญาสถิรบุตรประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สรุปว่า ดีแท็ก มีสถานะเป็นนิติบุคคลต่างด้าวซึ่งนายอลงกรณ์มีคำสั่งให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแจ้งความดำเนินคดีต่อ ดีแท็ก ในความผิดตามมาตรา สามสิบเจ็ด และให้ติดต่อสำนักงานอัยการสูงสุดฟ้องคดีต่อศาลมีคำสั่งให้ ดีแท็ก เลิกกิจการตามมาตรา สามสิบเจ็ดนอกจากนี้ยังได้เสนอให้แจ้งความดำเนินคดีต่อบริษัทผู้ถือหุ้นแทนทั้ง เจ็ด บริษัทตามมาตรา สามสิบหก และกับบริษัทอื่นๆอีก สิบเก้า บริษัทด้วย